หลายๆคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักเนาะมาเข้าใจว่าอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะเป็นเหมือนศัตรูของการลดน้ำหนักเลยบางคนก็จะไปทำการล้วงคอบ้างเพราะว่าทานอาหารไปเยอะเรารู้สึกผิดหรือบางคนไปทานยาลดกรดยาลดการดูดซึมสารอาหารเพื่อที่จะไม่ให้ร่างกายได้พลังงานจากอาหารที่กินเข้าไปเยอะๆเนาะนะคะซึ่งจริงๆวิธีการเหล่านี้ค่ะเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเลยมันทำให้ร่างกายพังง่ายขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้เสี่ยงต่อภาวะการขาดสารอาหารหากทำเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้อันตรายต่อชีวิตได้ด้วยค่ะ สำหรับวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่ามื้อบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็เปรียบเหมือนมื้ออาหารมื้อหนึ่งทั่วไป การที่เราทานมื้อหนัก1มื้อเนี่ยไม่ได้ทำให้น้ำหนักที่จะเพิ่มขึ้นโดยทันทีค่ะ แต่ต้องพิจารณาร่วมกับปัจจัยโดยรวมทั้งวันด้วย พลังงานโดยรวมทั้งวันที่เราจะได้รับนะคะ ตัวอย่างเช่นหากวันตอนเย็นเนี่ยเราตั้งใจที่จะไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์แต่มื้อเช้ากับมื้อกลางวันเราปรับลดพลังงานให้น้อยลงกว่าปกติ เพื่อที่จะเผื่อไปให้มื้อบุฟเฟ่ต์ตอนเย็นเราพลังงานโดยรวมทั้งวันของเราอะค่ะไม่เพิ่มขึ้นหรือว่าเท่าๆกับวันอื่นๆน้ำหนักของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นค่ะดังนั้นทางที่ดีเนี่ยสำหรับคนที่อยากคุมน้ำหนักด้วยแต่ก็ยังอยากไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์อะค่ะก็จริงๆแนะนำให้ใช้การปรับลดพลังงานอาหารมื้อก่อนหน้าดูก็ได้เพื่อที่จะเผื่อไปให้กับมื้อหนักที่รอเราอยู่เนาะหรืออย่างที่บอกเลยในระหว่างนั้นนะคะถ้านอกจากคุมอาหารก่อนหน้าแล้วระหว่างที่ทานเนี่ยก็ให้เลือกชนิดอาหารที่เหมาะสมอาจจะเลือกสั่งเมนูผักเยอะๆมาเป็นจานแรกๆนะคะแล้วก็ ควบคุมอาหารเลี่ยงของทอดอะไรพวกนี้ค่ะดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักมันก็จะช่วยให้มื้อบุฟเฟ่ของเราดีต่อสุขภาพมากขึ้นแล้วเราก็จะทานได้อย่างไม่รู้สึกผิดด้วย การรับประทานอาหารบุฟเฟ่ที่ดีเนาะก็อย่างแรกเลยก็ตั้งใจว่าจะไปทานเยอะทานคุ้มแนะนำให้ลดอาหารพลังงานมื้อก่อนหน้าก่อนอย่างน้อย 1-2 มื้อแต่ถ้าเตรียมตัวดีก็1วันเลยก็ได้ให้น้อยลงกว่าปกติอย่างที่2คือระหว่างทานอาหารให้รับประทานโดยใช้หลักการที่เราสอนไปเลย2-1-1เนาะหลักการเพจโมเดลอะไรพวกนี้นะคะแล้วหลักการที่3ก็คือระหว่างที่ทานนอกจากใช้หลักการตรงนี้แล้วให้มีสติแล้วก็มี limit ในการทานทุกครั้งเนาะไม่ทานให้อิ่มจนเกินพอดีให้กระเพาะอาหารเนี่ยยังพอเหลือที่ที่จะสามารถดื่มน้ำตามได้แล้วอิ่มแบบกำลังดีไม่แน่นจนเกินไปค่ะหลักการที่กล่าวมาทั้งหมดเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักการ2-1-1การทานให้น้อยลงเนาะหลักการเหล่านี้ค่ะทุกๆคนสามารถนำไปใช้กันได้เลยถ้าทำตามนี้ได้เนาะค่ะการทานบุฟเฟ่ของเราเนี่ยก็จะดีต่อสุขภาพมากขึ้นไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องรู้สึกผิดน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่พังง่ายด้วยนะคะ